สบายดีทุกคนมื้อนี้สิไปหาหน่อไม้นี่ หน่อไม้ไล่เด้อ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ใน
ในวันที่ฝนตกปล่อยๆ แม่กับน้องของเราก็จะไปหาหน่อไม้ป่าไปหาหน่อไม้ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ
ที่ต้องเดินเข้า
เพราะว่าเหนื่อย เพราะว่าถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่าไกลๆแล้วก็วิ่งกลับมาเอากล้องนะคะแล้วก็ไปโผล่อีกที่ละ
พอเดินไปได้
ตอนนี้ก็ถึงป่าหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุ่งไร่ทุ่งนาในป่าหน่อไม้มันก็จะมีแบบ
ใน
น้ำเนาะแฉะแฉะอยู่ พอใกล้จะเข้าไปถึงป่าหน่อไม้แล้วก็กลับมาเอากล้องค่ะ เดี๋ยวจะมีคนขโมยไป
น้อง
ก็มีความพยายามถ่ายให้ดูนะคะแว่นอยากเห็น
พอ
แว่นอยากกินแกงหน่อไม้ แว่นก็เลยเอามาให้ทุกคนดูด้วย อันนี้เป็นหน่อไม้ซอดนะคะ ที่บ้านคนอื่นเรียกหน่อไม้อะไรก็ไม่รู้ ที่หน่อไม้ก็จะมีแบบดินนะติดขึ้นมา น่าจะเป็นมดนะที่ขนขึ้นมาเนี่ย มันจะมีมดก่อนที่จะเอามดเป็นมดคันน่ะ ก่อนที่จะเอาก็เอามีดเนาะ มีดเขาเรียกอะไรอะ เอามีดแบบตบๆออกอะ ดินมันก็จะร่วงลงเนาะ เนี่ย หน่อไม้ซอดก็ รองความแซ่บอะ ความแซ่บก็รองจากหน่อไม้ไล่เนาะ สูสีกัน แต่สำหรับแว่นชอบทั้งสองอย่างเลย เลือกไม่ถูกเหมือนกัน นี่นะทุกคนได้มา หน่อไม้แถวนี้ก็เยอะนะ
เอ้ยเข้ามาใน
ไม่ค่อยมีคนมาหาเลย เพราะว่ามันไกลจากบ้านด้วยแหละ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนหน่อไม้ก็จะมีให้เก็บกินเรื่อยๆ หน่อไม้นี่มีหลายประเภทมากเลยที่บ้านของเรา ก็จะมีหน่อไม้ซอด หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ สังไพร หน่อไม้ลวง หน่อไม้ ไผ่ป่า หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้เลี้ยงน้อง หน่อไม้น้ำมันหมู หน่อไม้กะซะ แล้วก็น่าจะมีหน่อไม้อื่นๆอีกนะที่เราลืมพูดถึงอ่ะ เอาจริงๆมันเหมือนว่าเราลำบากมากเลยนะที่เราไปหาหน่อไม้อย่างนี้ แต่ว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะ มันเป็นความชอบ มันสนุกอะเวลาได้ไปหาหน่อไม้อะนี่ได้มาเยอะเลย
นี่
พอแล้วกลับบ้านได้แล้วยังเวลาหาหน่อไม้มันก็จะเพลินๆนะ
อ๋อ
มันก็จะอยากหักเอา อยากเก็บเอาไปทั้งป่าแล้วอยู่ป่าหน่อไม้เนี่ย
เลย
ไม่ใช่ไม่มียุง ไม่มีสัตว์ ไม่มีมดอะไรนะ ก็คือเยอะเยอะอยู่ แต่ว่าเราก็ ป้องกันด้วยการใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวถ้าใส่ผ้าแบบปิดหน้าปิดตาได้ก็ยิ่งดี
แล้ว
นี่หน่อเล็กๆนี่จะกินอร่อยมากเลย เก็บไป ตอนนี้ก็ได้เยอะ ได้เต็มถังแล้ว เดี๋ยวไปปอกออกมาก็ได้ประมาณหม้อนึงป่ะ ตอนนี้ก็กลับบ้านไปแกงกันเลย นี่จ้าทุกคน ก็มีผักขะแยง ผักขะแยงก็เป็นผักขะแยงธรรมชาติ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อฤดูฝนอ่ะ มันจะขึ้นมาเองไม่ได้ปลูกนะ และนี่ก็เป็นเห็ดหูหนูกับเห็ดขอน น่าจะเก็บมาได้ตามป่าหน่อไม้นั่นแหละ อันนี้ก็เกิดตามธรรมชาติเหมือนกัน
แกงแบบธรรมชาติเลย
ไม่มีใครไปปลูกไว้ ก็นำไปล้างน้ำให้มันสะอาดเล
หอม
ย ล้างประมาณ 2-3 น้ำ จากนั้นก็นำหน่อไม้ไปต้มนะทุกคนนี่หม้อชูชีวิตของเราหายไปไหนแล้วก็ต้มไปจนกว่ามันจะจืดเนาะนี่ก็เป็นเครื่องที่เราต้องใส่ก็มี
ก็ไม่รู้
ผักขะแยง เห็ดหูหนูแล้วก็พริก คิดว่ามันจืดแล้วก็ปรุงเครื่องใส่ได้เลย ไม่ต้องไปเทน้ำออกเนาะหน่อไม้อันนี้จะต้มจะแกงแบบนี้เลยใส่ยานางหน่อไม้ซอสเนี่ยแกงแบบนี้จะอร่อยมากเลยจะใส่เห็ดหูหนูเห็ดอะไรต่างๆ
แล้วก็ไม่ได้ ก็
แล้วก็หมักพริกลงไปก่อน ไปด้วยน้ำปลาร้าชอวันดี
ตาม
ก็ต้มก็แกงไว้ให้มันเดือดแล้วก็จนสุกอ่ะ สุดท้ายแล้วก็เอาใบขะแยงลงไป คนๆๆนิดนึงแล้วก็ ยกลงนี่ค่ะ
มา
เสร็จแล้วน่ากินมาก โอ้ยอยากกินอ่ะ ถ้าทุกคนได้ลองแล้วจะติดใจมากเลย มีใครเคยกินบ้างบอกแว่นหน่อยหน่อไม้ซอด แล้วบ้านทุกคนเรียกว่าหน่อไม้อะไร พิมพ์บอกแว่นด้วยนะ